คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันแรกของการประชุมสภานะคะโดยวาระสำคัญก็คือการเลือกประธานวุฒิสภาและรองประธานวุฒิสภาด้วยค่ะตอนนี้มีผู้ท้าชิง3คนได้แสดงวิสัยทัศน์กันไปแล้วนะคะนั่นก็คือนายมงคลสุรสัจจะนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียรยุระและรองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาสนะคะซึ่งผู้ที่ได้รับคัดเลือกนั้นก็จะต้องได้คะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งในสภาด้วยและหลังจากนี้จะมีการลงคะแนนแบบลับด้วยคุณญาณีไหว้ครูติดตามบรรยากาศนี้นะคะจากรัฐสภาเวลานี้ค่ะคุณญาณีเชิญค่ะ
ค่ะคุณบุษรินคะโดยรองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาสก็ชูนโยบายนะคะเรื่องของ5สการทำงานในวุฒิสภาส่วนนายมงคลสุรสัจจะนะคะก็ตั้งปณิธานที่จะทำหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดินคาดหวังที่จะทำให้วุฒิสภานั้นเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวกันค่ะส่วนนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระก็คาดหวังที่จะทำให้วุฒิสภานั้นปราศจากการครอบงำจากฝ่ายการเมืองค่ะ การโหวตประมุขของสภาสูงของวุฒิสภาใกล้จะได้ผู้ดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภาแล้วค่ะโดยในช่วงแรกพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีสมาชิกวุฒิสภาที่มีความอาวุโสสูงสุดทำหน้าที่ประธานชั่วคราวในที่ประชุมค่ะเมื่อเข้าสู่วาระเลือกผู้ดำรงตำแหน่งประธานวุฒิและรองประธานวุฒิสภาตามระเบียบนั้นนายพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ค่ะได้เสนอชื่อนายมงคลสุรสัจจะค่ะส่วนนายเสรณีอนินบนค่ะเสนอชื่อนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระและนายนรเศรษฐ์ปรัชญากรค่ะเสนอชื่อรองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาสโดยเป็น3รายชื่อชิงเก้าอี้ประธานวุฒิสภาและก่อนที่จะโหวตในที่ประชุมก็ให้ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อนั้นได้แสดงวิสัยทัศน์การทำหน้าที่ก่อนค่ะ
เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่ผมหวังไว้ ครับและเชื่อว่า ทุกท่านที่อยู่ในวุฒิสภาแห่งนี้ ก็มีความตั้งใจไม่ต่างไปจากผม นะครับ คือการปฏิบัติหน้าที่ด้านนิติบัญญัติ ในฐานะ สมาชิกวุฒิสภา ที่ต้องการให้ประเทศไทย และคุณภาพชีวิต ของคนไทยไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและดีขึ้นในทุกๆมิติ ซึ่งการทำงานของวุฒิสภา โดยมีประชาชนเป็นเป้าหมาย อย่างตรงไปตรงมา จะนำไปสู่สิ่งนั้นได้ ครับผมอยากเห็นสังคมไทยอยากเห็นคนไทย เป็นหนึ่งเดียวกัน เราเห็นต่างกันได้ครับ แต่ เราต้องไม่สร้างความแตกแยก
แม้ที่มาของสวทั้งสภานี้จะไม่อาจกล่าวได้ว่ามาจากการเลือกของประชาชนแต่เรายึดโยงกับประชาชนผู้จ่ายภาษีเป็นเงินเดือนของเราได้ด้วยแนวทาง5สอันได้แก่สัมพันธ์สร้างสรรค์สื่อสารสมดุลสากลสภาแห่งนี้ต้องเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมืองที่มีอำนาจในการเรียกเจ้าหน้าที่รัฐผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุกระดับตั้งแต่หัวหน้ารัฐบาลมาให้ปากคำตอบกระทู้ถามในการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญ
เพราะวุฒิสภาของเรานั้นถือว่าเป็นสภาสูง เป็นสภาที่ทรงเกียรติ เป็นสภาซึ่งประชาชนคาดหวัง ในการทำงาน ท่านประธานครับ เสื้อของเรานั้น ถ้ากลัดกระดุมเม็ดแรกผิด มันจะผิดไปทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นการกลัดกระดุมเม็ดแรก ของท่านวุฒิสมาชิก คือการที่เราต้องเป็นอิสระ เป็นกลาง ไม่ถูกครอบงำ ไม่ว่าจะจากพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาล หรือพรรคการเมืองฝ่ายค้าน
นายนิรุตติ
โดยในที่ประชุมวุฒิสภาขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างการนับคะแนนของผู้ชิงเก้าอี้ประธานวุฒิสภา
สุทธินนท์
ซึ่งยังนับได้ประมาณ 50 คะแนนค่ะ 50 คนจากจำนวนสมาชิก 200 คนค่ะ ซึ่งคะแนนโหวตก็น่าจะสะท้อนเสียงของกลุ่มสวในชุดปัจจุบันค่ะสำหรับคู่ชิงตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาคนที่1นะคะตามกระแสข่าวตามโผก็คือพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ที่มีความสนิทสนมเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอค่ะกับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะโดยมีคู่ชิงคือนายแลดิโลกวิทยรัตน์ค่ะกลุ่มสวพันใหม่และอีกคนหนึ่งที่เข้าชิงก็คือนายนพดลอินนาค่ะส่งชิงโดยสวกลุ่มสามัคคีส่วนคู่ชิงตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาคนที่2นะคะนายบุญส่งน้อยโสพลค่ะอดีตกกต.อดีตทีมงานของรองประธานวุฒิสภาชุดก่อนซึ่งชื่อนี้นะคะเป็นคนของขั้วอนุรักษ์นิยมแต่ว่าได้แรงสนับสนุนจากกลุ่มสวสีน้ำเงินซึ่งชิงกับนางอังคณานีและภัยจิตที่สวกลุ่มพันใหม่นะคะได้ส่งชื่อเข้าชิงค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็แนวโน้มเรื่องของคะแนนผู้ที่ได้รับเลือกเป็นประธานวุฒิก็น่าจะสูงค่ะที่จะเป็นนายมงคลสุรสัจจะเพราะว่าในกระดานคะแนนตอนนี้ก็นำโด่งอยู่คนเดียวเลยค่ะ
ขอบคุณคุณญาณีนะคะ นอกจากการลุ้นตำแหน่งของประธานวุฒิสภาแล้วนะคะ อย่างที่คุณญาณีรายงานไปค่ะคุณผู้ชมตำแหน่งรองประธานวุฒิก็มีความสำคัญเหมือนกัน และหนึ่งในนั้นที่ถูกเสนอชื่ออย่างที่เห็นไปแล้วในรายงานนะคะ ก็คือคุณอังคณานีลภัยจิต ซึ่งเป็นอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ผันตัวเองมาทำหน้าที่เป็นสวทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับเธอด้วยนะคะ แล้วก็เธอยืนยันค่ะที่จะมาลงตำแหน่งรองประธานวุฒิเพื่อทำให้เห็นถึงสัดส่วนของสตรีที่น่าจะต้องเข้าไปมีบทบาททางการเมืองด้วยค่ะ ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณอังคณานะคะกับการเข้าไปทำหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาวันแรก วันนี้เธอยอมรับนะคะว่าเป็นอีกวันสำคัญหนึ่งของชีวิตเลย โดยบอกว่าที่เสนอตัวเข้ามารับการคัดเลือกในวันนี้ ด้วยเหตุผลสำคัญเพราะว่าต้องการให้ตำแหน่งประธาน และรองประธานวุฒิสภาได้คำนึงถึงสัดส่วนของเพศด้วยนะคะ แต่จะได้รับคัดเลือกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความไว้วางใจของสมาชิกวุฒิสภา โดยคาดหวังว่าผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่นี้ ต้องมีคุณสมบัติสำคัญก็คือใจกว้าง แล้วก็เปิดรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยหรือข้างมากก็ตามค่ะ
ประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติควรที่จะมีความหลากหลายนะคะแล้วก็ ควรคำนึงถึงสัดส่วนทางเพศด้วยอะไรแบบนี้ก็เลยอาสาที่จะ ลงมาในการที่จะเสนอตัวเพื่อที่จะได้รับเลือกแต่ว่าการจะได้รับเลือกหรือไม่ได้รับเลือกเนี่ยก็คงอยู่ที่ความไว้วางใจของท่านสมาชิกนะคะก็คงต้องเป็นคนที่ใจกว้างนะคะแล้วก็รับฟังความคิดเห็น ของทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเสียงข้างมากหรือเสียงข้างน้อยนะคะต้องเปิดโอกาสให้สมาชิกได้แสดงความคิดเห็นต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของวุฒิสภานะคะ
ก่อนหน้าที่จะเข้ามาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะทีมข่าวก็ได้มีโอกาสพูดคุยถึงการเตรียมตัวทำงานหลังจากที่เคยเป็นทั้งกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและการเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี 50 โดยเธอก็ยอมรับนะคะว่าการเข้ามาทำหน้าที่สวครั้งนี้ต่างออกไปจากบทบาทและความรู้สึกเดิมเพราะว่าต้องการก้าวมาเป็นนักการเมืองหญิงค่ะซึ่งเธอไม่ได้คิดมาก่อนนะว่าจะมาถึงจุดนี้ได้และไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้างหลังจากนี้นะคะแต่ก็ยังคงย้ำจุดยืนในการทำหน้าที่ของสวที่เชื่อมโยงอยู่กับประชาชนจะทำให้สามารถเชื่อมโยงกับประชาชนและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนได้มากที่สุดและที่สำคัญคือต้องเป็นปากเป็นเสียงในเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนและเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองตามหลักสากลด้วยค่ะ
เราก็ต้องเปิดหรือว่าต้องโน้มตัวไปหาประชาชนมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะหยิบยกสิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องของประชาชนเนี่ย เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเขาอาจจะโดยการตั้งกระทู้ถามนะคะอาจจะมีการตั้งขอตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อที่จะศึกษาในปัญหาบางเรื่องซึ่งเป็นความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งมันสามารถทำได้อยู่แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่คิดอยู่นะคะคือที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราเห็นเวลาที่ มีกฎหมายสำคัญเข้าสภาอะไรแบบนี้ก็มีคนไปชุมนุมเนาะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย หลายครั้งก็มีการสลายการชุมนุมด้วย ส่วนตัวนี้ไม่เห็นด้วยเลยเพราะว่าคือประชาชนเนี่ยเขาสามารถใช้สิทธิในการเลือกผู้แทนของเขาได้ขณะเดียวกันเขาก็ยังมีสิทธิที่จะแสดงออกโดยสันติด้วยเช่นกัน
นักข่าวก็ถามด้วยนะคะว่าแล้วองค์ความรู้ในการทำงานจากการเป็นกรรมการสิทธิ์มาก่อนจะเอามาปรับใช้กับหน้าที่ของสวได้ไหมเธอก็บอกนะคะว่าหลักการทำงานของกรรมการสิทธิ์เนี่ยก็คือการส่งเสริมเพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนและป้องกันการละเมิดสิทธิ์พร้อมกับได้ศึกษาข้อบังคับต่างๆของวุฒิสภาด้วยเพื่อใช้ในการประกอบการทำหน้าที่ในครั้งนี้และหวังค่ะว่าประชาชนจะได้ร่วมกันตรวจสอบสวชุดนี้ให้สามารถทำงานยึดโยงกับประชาชนได้อย่างแท้จริงด้วยนะคะนั่นคือบทบาทหนึ่งที่ทีมข่าวของเราพยายามไปพูดคุยนะคะกับแคนดิเดตรองประธานวุฒิสภาด้วยค่ะแต่คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าแล้วมีสวคนไหนไหมที่มีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหาให้กับประชาชน สามารถรู้ปัญหาได้อย่างลึกซึ้งนะคะโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่มีเหมือนกันนะคะสวอีกคนหนึ่งที่วันนี้เรานำมาเสนอให้ดูนะคะก็คือสวที่ประกาศว่าจะมาผลักดันปัญหาให้กับประชาชนในพื้นที่ไปสู่กลไกของวุฒิสภาจริงๆหนึ่งในนั้นก็คือสวสุภโชคสาลากิจจากแม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะเขาผ่านการเลือกมาจากกลุ่ม 17 หรือว่ากลุ่มประชาสังคมนั่นเองลองดูหน่อยนะคะว่าเขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าเมืองมาก่อนเลยมาเป็นสมาชิกวุฒิสภาครั้งแรกหลังจากที่ได้รับการเลือกระดับประเทศกลุ่ม 17 ประชาสังคมองค์กรสาธารณประโยชน์ด้วยคะแนน 32 คะแนนนะคะก่อนหน้านี้สวสุภโชคเนี่ยมีอาชีพเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระชังและเป็นแกนนำกลุ่มประชาชนคนรักแม่กลองด้วยนะคะมีประวัติการทำงานขับเคลื่อนการแก้ปัญหามาก่อนทั้งการต่อต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินต่อต้านปัญหาน้ำขี้หมูรุกจังหวัดสมุทรสงครามปัญหาการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานที่ทำให้ปลากระเบนราหูตายและเป็นกรรมการในการแก้ปัญหาการระบาดของปลาหมอคางดำด้วย ซึ่งหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศรับรองรายชื่อทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับคุณสุภโชคที่จังหวัดสมุทรสงครามเห็นบรรยากาศของการเตรียมตัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอย่างเช่นเสื้อผ้าที่จะใช้เข้าประชุมชุดพิธีการต่างๆรวมไปถึงการเตรียมพื้นที่ในบ้านเพื่อให้ประชาชนเข้าพบหรือเข้ามาร้องเรียนปัญหาความเดือดร้อนต่างๆและเขาก็ยังเตรียมความพร้อมในการอ่านเอกสารระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการเป็นสวด้วยนะคะคุณสุภโชคเล่าให้ทีมข่าวฟังนะคะว่าในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยมีผู้ได้รับการเลือกเป็นสว4คน แต่อยู่กันคนละกลุ่มอาชีพค่ะส่วนตัวที่ผ่านมาไม่เคยทำงานราชการเลยค่ะไม่เคยทำงานการเมืองมาก่อนด้วยก็เลยต้องเตรียมตัวอย่างหนักทั้งเรื่องของการศึกษาระเบียบข้อบังคับต่างๆและต้องคัดเลือกผู้ช่วยในการทำงานด้วยสิ่งแรกที่ตั้งใจจะทำในฐานะของสวเลยก็คือการนำปัญหาของพื้นที่เข้าสู่รัฐสภาซึ่งมี2ประเด็นที่อยากจะเข้าไปทำงานนั่นก็คือเรื่องของการเกษตรเข้าไปแก้ปัญหาพืชผลราคาสัตว์น้ำผลกระทบที่เกิดกับเกษตรกรและเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะโดยเฉพาะการเข้าไปเพื่อแก้กฎหมายที่ล้าหลังมีความตั้งใจอยากจะเป็นกรรมาธิการการทำงานเรื่องนี้โดยเฉพาะค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่เราอยู่กับ อาชีพของเราก็คือเลี้ยงปลากระชัง และก็อยู่กับประชาคมคนรักแม่กลองเนี่ย เราเป็นนักสู้ถ้าในความรู้สึกผมเราเป็นนักสู้ข้างถนนฮะ
ค่ะอืม
เรามีอะไรเราก็ต้องไปร้องหน่วยงานไปร้องคนนั้นคนนี้ให้ช่วย ได้รับการตอบรับบ้างต้องสู้กับกลุ่มทุนสู้กับโรงงานที่ปล่อยน้ำเสีย
อืม
แต่ สิ่งที่ได้รับตอบแทนมาเนี่ยบางครั้ง เราแทบจะไม่ได้รับความร่วมมือเลย เล็งไว้ว่า ในตัวกรรมาธิการเนี่ยที่เราอยากจะเข้าไปนั่งและแก้ไขปัญหาเนี่ย มันก็จะตรงกับอาชีพที่เราทำก็คือข้อหนึ่งก็คือเกษตรใช่ไหมครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อเรามอง2ประเด็นเนี่ย ในเรื่องเกษตรเนี่ย ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับประเทศนี้ที่พี่อยากทำเรื่องราคาสินค้าเกษตรกรต่างๆแก้ไขช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเรื่องปัญหาอะไรต่างๆเช่นปลาหมอคางดำเป็นต้น อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ตรงใจเราอีกที่ เราทำมาโดยตลอดอยู่แล้วเรื่องอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับแล้วก็ลุ่มน้ำแม่กลองของเราจะดูกลั่นกรองกฎหมายหรือว่าดูพรบอะไรต่างๆที่ หนึ่งให้ทันสมัยให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับเพื่อจะเป็นผลดีต่อระบบนิเวศเรา
สวสุภกิจเนี่ยนะคะบอกด้วยว่าสวทั้ง200คนเข้ามาทำงานชุดนี้มีคำถามและมีความคาดหวังจากสังคมมากมายค่ะแต่เขาก็เชื่อว่าการที่มีสวทั้ง 20 กลุ่มอาชีพจะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารบ้านเมืองอย่างน้อยก็มีความหลากหลายมากขึ้นและอยากให้สวทุกท่านใช้เวลา 5 ปีแสดงศักยภาพให้ประชาชนได้เห็นการทำงานและเห็นปัญหาของคนในพื้นที่อย่างแท้จริงด้วยนั่นก็เป็นอีกเสียงสะท้อนหนึ่งนะคะที่ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์พูดคุยกันนะคะทั้งในสภาแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดที่สวอยู่เลยค่ะ